สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสามก๊กพอดแคสต์กับผมอาจารย์มิกซ์นะครับในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่น่าสนใจมากครับเพราะว่าเราจะพูดกันถึงสถานการณ์ที่โจโฉนั้นทำการแผ่ขยายอิทธิพลรวมถึงการขยับของเล่าปี่และซุนกวนซึ่งนี่จะเห็นได้เลยว่าการเกิดขึ้นนะครับของบรรดาผู้มีอิทธิพลนั้นค่อยๆงวดเข้างวดเข้าจนแทบจะเหลือแค่สามก๊กแล้วทีเดียวแล้วครับเพียงแต่ว่าสามก๊กนั้นจะยังไม่ใช่ยุคนี้นะฮะเวลาเราพูดถึงสามก๊กเนี่ยเราจะพูดถึงหลังจากที่เกิดการล่มสลายของราชวงศ์ฮั่นตะวันออกมาคราวนี้ครับโจโฉนั้นมีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะทำการเข้ายึดเมืองฮันตงซึ่งเมืองฮันตงนั้นนะอยู่ในแถบที่เรียกกันว่าตงชวนเนี่ยนะครับคนที่เป็นผู้ปกครองใหญ่แล้วก็ตั้งตัวเป็นใหญ่นั้นก็คือเตียวล่อโดยมีผู้ช่วยนะครับของเขาก็คือเตียวโอยนะฮะเป็นน้องชายอย่างไรก็ตามครับเตียวล่อนั้นเป็นคนที่มีความไว้วางใจต่อลูกน้องเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับถ้าเราดูบุคลิกภาพนะครับของเตียวล่อหลายคนมองว่าเขาเป็นคนที่โหดร้ายนะครับแต่ถ้าเรามองกันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเตียวล่อนั้นก็ไม่ใช่คนที่ perfect หรอกครับ nobody perfect นะในมุมของสามก๊กเพราะฉะนั้นเนี่ยเตียวล่อก็มีความไว้วางใจนะต่อที่ปรึกษาคนหนึ่งของเขานะครับที่ชื่อว่าเอียวสงเป็นอย่างมากครับเอียวสงผู้นี้ครับเป็นคนที่ชอบสินบาทคาดสินบนเป็นลูกน้องนะครับของเตียวล่อที่ชอบไปรับเงินสินบนนะครับตอนแรกก็ไปรับสินบนนะฮะมาจากเล่าปี่เล่าปี่เอาสินบนไปแลกกับม้าเฉียวมาบัดนี้โจโฉอยากจะได้ตัวของบังเต็กก็ให้เอาสินบนเนี่ยไปที่เอียวสงกาเซียงบอกว่าเอาสินบนไปแลกนะฮะอย่างพวกทองคำอะไรต่างๆที่เป็นแผ่นเอาไปแลกนะให้เอียวสงไปเป่าหูว่าบางเต็กนั้นเป็นคนที่ไม่ดีเกิดความหวาดระแวงเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดระแวงนะครับในใจของเตียวล่อสิ่งนี้ก็เลยทำให้เตียวล่อนั้นสร้างความหวาดระแวงในใจให้กับบังเต็กซึ่งบังเต็กนั้นเป็นขุนพลเป็นแม่ทัพคนสำคัญจนสุดท้ายบังเต็กต้องยอมสวามิภักดิ์ต่อโจโฉไปเลยทีเดียวละครับนี่เป็นการเสียมือดีนะฮะพอบังเต็กนั้นไปอยู่กับโจโฉแล้วจะทำอย่างไรล่ะครับตอนนี้ฮันตงหัวเดียวกระเทียมลีบแล้วครับเตียวล่อมีแต่เตียวโอยแล้วก็มีไส้ศึกคนหนึ่งนะฮะที่พร้อมที่จะขยับขั้วขยับค่ายได้ตลอดเวลานั่นก็คือเอียวสงคนปากหวานแต่แต่ว่าปากหวานอย่างเดียวนะครับแต่ไว้ใจไม่ได้โจโฉจึงได้ทำการหารือนะครับกับบรรดาลูกน้องแล้วก็ทีมงานฝ่ายเสนาธิการนะฮะที่อยู่ที่ค่ายหน้างานตรงนั้นเนี่ยนะครับว่าจะทำการเข้ายึดดินแดนตงชวนแล้วก็ฮันตงเนี่ยนะครับปรากฏว่า ก็ทำการทำหนังสือครับนะไปถึงเตียวล่อบอกว่าอยากจะได้เมืองนี้อยากให้เตียวล่อนั้นสวามิภักดิ์ซะก็จะไม่ทำร้ายจะเก็บเอาไว้ให้ทำงานต่อไปหนังสือส่งไปถึงนะฮะที่เมืองฮันตงนะครับเตียวล่อก็ทำการคลี่เปิดอ่านดูปรากฏว่าเนื้อความนั้นก็อย่างที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วเนี่ยนะครับว่าโจโฉต้องการให้เตียวล่อนั้นยอมแพ้แล้วก็ยอมสวามิภักดิ์แล้วก็จะเก็บเตียวล่อเอาไว้ใช้งานเหมือนเดิมนั่นแหละนะก็คงจะให้ดูแลแล้วก็ปกครอง อยู่ในบริเวณนั้นต่อไปอย่างไรก็ตามครับสถานการณ์ครับท่านผู้ชมครับเตียวล่อและเตียวโอยนั้นเป็นผู้ปกครองเดิมซึ่งไม่เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลกติกาหรือกฎเกณฑ์อะไรจากใครก็ตามนะตนเองเป็นผู้กำหนดเกณฑ์เป็นคนกำหนดกติกาอยู่ตรงนั้นมาบัดนี้โจโฉต้องการนะที่จะให้ไปเป็นลูกน้องโจโฉก็ต้องอยู่ภายใต้กติกาที่โจโฉเป็นคนกำหนดไว้เตียวโอยฮะซึ่งเป็นน้องชายของเตียวล่อนั้นอยู่ในกลุ่มผู้ปกครองไม่พอใจหรอกครับก็บอกว่าพี่เราสู้ไปเลยดีกว่าไหมนะอย่าไปยอมเพราะว่าถ้ายอมก็ต้องไปเป็นลูกน้องต้องคอยทำตามคำสั่งเหมือนเป็นหุ่นเชิดของโจโฉอีกชั้นในขณะที่เอียวสงซึ่งเป็นคนที่ชอบสินบาทค่าสินบนอยู่ในคนละฐานะนะฮะกับเตียวล่อกับเตียวโอยครับเขาไม่ได้อยู่ในฐานะของผู้ปกครองแต่เขาอยู่ในฐานะของลูกน้องเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นลูกน้องพูดง่ายๆคือว่าเตียวล่อหรือว่าโจโฉมาตนเองนั้นก็ไม่ได้ดีไปกว่าเดิมเท่าใดนักอยู่กับใครก็ตามที่ทำให้ตัวเองนั้นมีความสุขและได้ผลประโยชน์ก็อยากที่จะไปท่านสังเกตเห็นไหมครับว่านี่คือความแตกต่างระหว่างเตียวโอยเตียวล่อแล้วก็เอียวสงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเตียวล่อกับเตียวโอยนั้นพลาดไม่มีที่ยืนในขณะที่เอียวสงนั้นสามารถที่จะขยับไปเป็นลูกน้องไปเป็นกลไกหนึ่งในการทำงานให้โจโฉได้เพราะฉะนั้นเอียวสงไม่อยากจะปะทะละครับกับฝ่ายของโจโฉเอียวสงก็เลยพูดไปกับเตียวล่อว่าท่านเตียวล่อโจโฉนั้นมีกำลังที่กล้าแข็งเป็นยิ่งนักเป็นถึงสมุหานายกเป็นวุยกงข้าคิดว่าทางฝ่ายฮันตงควรจะยอมแพ้เปิดประตูเมืองสวามิภักดิ์ต่อโจโฉจะดีเสียกว่าน่าจะเป็นการดีมันจะเป็นการดีมันก็เป็นการดีอยู่แล้วนะฮะสำหรับเอียวสงนะครับเพราะว่าเอียวสงไม่ได้ไม่เสียอะไรครับถ้าโจโฉเข้ามาตนเองก็คงจะได้เป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่เหมือนเดิมเขาคิดไปแบบนั้นเตียวล่อก็ตัดสินใจฮะคิดว่าเออหรือจะยอมแพ้ดี ยอมแพ้กับโจโฉเนี่ยแล้วก็ได้จบจบไปโจโฉก็จะไม่ทำร้ายพี่น้องประชาชนก็จะไม่ถูกบ้านเมืองก็ยังอยู่ดีมีสุขทรัพย์สินเงินทองต่างๆชาวบ้านก็คงจะไม่รับความเดือดร้อนจากภัยสงครามเตียวโอยเห็นเตียวล่อผู้เป็นพี่นะฮะกำลังสับสนโอลหม่านครับว่าเอ๊ะจะถอยไปตั้งหลักแล้วรบต่อไป หรือว่าจะเชื่อใจเอียวสงเปิดประตูเมืองยอมแพ้สวามิภักดิ์เตียวโอยผู้เป็นน้องจึงบอกเตียวล่อไปว่าพี่เตียวล่อข้าคิดว่าเราเผาทิ้งซะให้หมดนะเผาทรัพย์สมบัติของชาวบ้านเผาทุกอย่างที่เป็นบ้านเรือนเผาเสบียงทั้งหมดโจโฉเข้ามายึดฮันตงก็จะได้แต่ดินแดนเปล่าๆไม่ได้อะไรไปเลยส่วนฝ่ายเรานั้นก็ถอยไปตั้งมั่นที่เมืองปาตะวันออกรวบรวมสมัครพรรคพวกแล้วกลับมาชิงชัยกับโจโฉต่อไปเราเป็นนักรบอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้โอ้หนทางมันช่างตัดสินใจยากจริงๆครับท่านผู้ชมครับสำหรับเตียวล่อในขณะนั้นตนเองนั้นก็เสียม้าเฉียวไปแล้วเสียบังเต็กไปแล้วไม่ได้มีขุนศึกขุนพลใครที่จะไปต่อสู้ตอนนี้ก็เหลือแต่เพียงแค่เตียวโอยเท่านั้นที่เป็นน้องชายแล้วก็เป็นขุนพลก็ตั้งใจครับที่จะไม่ยอมแพ้และจะกลับมาต่อสู้กับโจโฉในโอกาสต่อไปตั้งใจจะถอยทัพนะไปตั้งมั่นนะพากำลังทหารไปตั้งค่ายอยู่ที่เมืองปาตะวันออกเพราะว่าเตียวล่อนั้นก็คงจะไม่สามารถที่จะ ประมือกับฝ่ายของโจโฉได้นานนักหรอกครับแต่ว่าเตียวล่อนั้นเป็นคนที่มีความรักต่อประชาชนเขามีความผูกพันนะครับกับบ้านเมืองเขาเขาก็บอกว่าถอยทัพนะถอยจะถอยไปที่เมืองปาตะวันออกแต่ว่าบ้านเมืองเนี่ยสงสารชาวบ้าน อย่าไปเผาเสบียงเลยชาวบ้านก็จะไม่มีอะไรกิน อย่าไปเผาทรัพย์สมบัติเลยก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละไม่เป็นไรนะลั่นดานกรประตูเอาไว้โจโฉเข้ามาก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเราถอยไปตั้งที่เมืองปาตะวันออกแล้วค่อยว่ากันอีกครั้งก็โอเคครับทุกคนก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเอียวสงเองก็จำใจไม่ได้ happy กับการตัดสินใจของเตียวล่อเตียวโอยก็ไม่ได้ happy ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งปวงนั้นเตียวล่อก็พาสมัครพรรคพวกพาลูกน้องถอยทัพนะครับไปตั้งมั่นอยู่ที่เมืองปาตะวันออกโจโฉนั้นก็เห็นว่าเตียวล่อนั้นมีการเคลื่อนพลก็คงจะมีสเกลแมวมองนะครับมีนายทหารทั้งหลายนะที่เป็นฝ่ายลาดตระเวนก็มาแจ้งข่าวให้กับโจโฉได้ทราบโจโฉก็กรีธาทัพครับบุกเข้าไปยึดเมืองฮันตงตงชวนได้โดยง่ายเลยทีเดียวแล้วครับพอบุกเข้าไปยึดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไมเตียวล่อไม่ยอมเผาเสบียงนะกลับให้โจโฉนะที่พากองทัพเดินทางมาไกลเนี่ยใช้เสบียงต่อไปได้แล้วก็ไม่มีการเผาทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สมบัติอะไรของชาวบ้านเลยก็ในใจของโจโฉก็มีความรู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีนะครับกับเตียวล่อพอสมควรว่าเออคนนี้มันก็เป็นลูกผู้ชายดีเหมือนกันไม่ทำร้ายคนบริสุทธิ์โจโฉก็เลยให้ทำหนังสือครับไปถึงเตียวล่อครับที่เมืองปาตะวันออกบอกว่าอยากจะให้เตียวล่อนั้นยอมแพ้ยอมสวามิภักดิ์ซะแล้วก็จะดูแลเป็นอย่างดีอย่าสู้เลยอย่าสู้เลย เหตุผลก็เพราะว่าท่านผู้ชมครับโจโฉนั้นมองว่าเตียวล่อคนนี้ก็น่าจะเป็นคนที่สามารถปั้นได้ให้มาเป็นลูกน้องอีกคนหนึ่งเพราะว่าจิตใจนั้นก็มีความเมตตาต่อชาวบ้านไม่ได้เป็นคนเลวร้ายไม่ได้เป็นคนทรยศอะไรต่างๆเหล่านี้โจโฉเกลียดที่สุดครับก็คือพวกงูเห่าไม่ชอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่าเตียวล่อนั้นก็เป็นสุภาพบุรุษพอสมควรในแง่มุมหนึ่งจดหมายฉบับนั้นของโจโฉก็ไปถึงมือเตียวล่อนะครับที่เมืองปาตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยเตียวล่อไม่ได้อ่านคนเดียวครับทำการคลี่เปิดอ่านในขณะนั้นก็มีน้องชายคนที่สนิทกับเขานะครับก็คือเตียวโอยและอีกคนหนึ่งก็คือเอียวสงตัวแสบคนนี้นะครับที่เป็นหอกข้างแคร่แต่ว่าเตียวล่อนั้นเชื่อใจเสียเหลือเกินนะครับเลี้ยงงูเห่าเอาไว้นะครับข้างกายเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอเปิดจดหมายอ่านปุ๊บเนี่ยเตียวล่อก็เห็นว่าโจโฉบอกว่าอยากจะให้ยอมแพ้ซะเกลี้ยกล่อมว่าจะไม่ทำร้ายนะครับมาทำงานด้วยกันกับโจโฉดีกว่าไม่ต้องถอยไปไหนแล้วไม่ต้องสู้กันแล้วเตียวโอยเห็นแบบนี้บอกว่าพี่เรายอมไม่ได้นะเราเป็นชาตินักรบเราต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุดเตียวล่อก็เห็นเช่นนั้นก็ยังประหลักประเหลือครับยังไม่สามารถตัดสินใจใดๆได้กลับมาอีกหนึ่งทีครับในขณะเดียวกันครับเอียวสงก็ได้ทราบข้อมูลชุดนี้แล้วก็สังเกตเห็นอากับกิริยาของเตียวล่อแล้วก็เตียวโอยนะครับว่ายังมีความประหลักประเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งเตียวโอยเนี่ยครับก็ยุให้พี่นะครับรบไปเลยรบไปเลยเอียวสงก็กลับมาครุ่นคิดถึงตัวเองครับว่าเอ๊ะตัวเองนั้นจริงๆก็ไม่ได้เป็นผู้ปกครองอะไรนะครับเราลองวิเคราะห์กันดูนะฮะเขาไม่ได้เป็นผู้ปกครองอะไรไม่ได้ไม่เสีย ถึงแม้ว่าเตียวล่อจะอยู่หรือเตียวล่อจะไปโจโฉจะมาหรือโจโฉจะไปเขาเองก็ลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทั้งหมดอยากนั้นเลยครับเอียวสงก็เข้าใจไปว่าตนเองนั้นอยากจะสร้างความดีความชอบให้กับโจโฉที่จะสามารถเข้าขยายดินแดนยึดดินแดนฮันตงและตงชวนเมืองปาตะวันออกอะไรต่างๆเนี่ยให้ได้ จึงได้ลอบนะฮะทำจดหมายลับให้ลูกน้องคนสนิทเนี่ยรีบส่งไปหาโจโฉ แล้วบอกว่ามาบัดนี้เตียวล่อนั้นมีความตั้งใจที่จะทำการประมือต่อสู้กับท่านไม่ยอมสวามิภักดิ์เป็นแน่แท้ข้าเอียวสงจะขออาศัยอยู่ในเมืองและจะคอยเป็นไส้ศึกคอยสอดส่องดูแลคอยส่งข่าวให้กับท่านพร้อมทั้งรับคำสั่งจากท่านวีกงโดยตรงในทันทีรับทราบรับปฏิบัติโอ้โหจดหมายนี้ก็เดินทางครับไปจนกระทั่งถึงตัวของโจโฉปรากฏว่าเมื่อโจโฉนั้นได้รับจดหมายนี้แล้วก็ทำการคลี่อ่านดูนะฮะก็เอาละได้เวลาแล้วถ้าอย่างนั้นก็รู้ดีแล้วครับว่าฝ่ายของเตียวล่อแล้วก็เตียวโอยนั้นไม่ยอมแน่ก็กรีธาทัพไปนะครับบุกไปนะฮะปรากฏว่าเตียวโอยนั้นก็ออกมาทำการต่อสู้ครับมาทำการประมือกับขุนศึกขุนพลของฝ่ายโจโฉที่ชื่อว่าเคาทูแน่นอนครับท่านผู้ชมครับเคาทูนั้นเป็นพยัคฆ์ร้ายนะฮะแล้วก็มีความสามารถในการต่อสู้อย่างมากมายมหาศาลสู้กับเตียวโอยฮะน้องชายของเตียวล่อได้ไม่นานนักนะครับเตียวโอยซึ่งเป็นขุนพลฝ่ายของเตียวล่อเนี่ยนะครับก็จะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเป็นแน่แท้เกิดความระส่ำระสายเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวละครับเตียวล่อเห็นเช่นนั้นก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ทำการปรึกษานะครับกับเงียมเผาซึ่งเป็นที่ปรึกษานายทหารฝ่ายบุญนะครับคนหนึ่งรวมถึงเอียวสงด้วยทำการปรึกษากับสถานการณ์ที่มันช่างอึมครึมแล้วก็ดูแล้วไม่น่าจะมีทางไปไหนได้นะครับว่าจะทำอย่างไรกันดีกับสถานการณ์เช่นนี้ เอียวสงครับซึ่งเป็นไส้ศึกนะฮะให้กับโจโฉไปแล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าเอาอย่างนี้ท่านต้องรบไปเดี๋ยวข้าจะอยู่รักษาเมืองปาตะวันออกฐานที่มั่นค่ายของเราเป็นอย่างดีมีอะไรเราคอยประสานงานกันและให้ท่านเตียวล่อเนี่ยนำกองทัพบุกไปนะต่อสู้นอกเมืองทำการประมือกับโจโฉข้าเอียวสงจะทำการสนับสนุนท่านอย่างเต็มที่เงียมเผาเห็นเช่นนั้นครับบอกไม่ดีเลยนะให้ผู้บัญชาสูงสุดนั้นมาทำการรบเองแล้วก็มันมีความเสี่ยงเป็นอย่างมากแต่ว่าเตียวล่อนั้นเชื่อเอียวสงครับเขาเชื่อว่าเอียวสงนั้นเป็นคนดีแล้วก็มีความสามารถมากกว่าเงียมเผาจึงได้ทำการกรีธาทัพออกไปไปต่อสู้กับฝ่ายของโจโฉด้วยตนเองเลยทีเดียวแล้วครับปรากฏว่าพอกรีธาทัพออกไปครับท่านผู้ชมครับเตียวล่อนั้นไม่ได้รู้อีโนอีเหนเลยครับว่าทหารที่ตามมาเป็นอย่างไรหันมาพวกเราบุกเข้าไปนะฮะเตียวล่อก็บอกว่าให้ทหารนั้นบุกเข้าไปหันไปอีกทีเอ๊ะทำไมมันเงียบๆหายกันจ้อยเลยครับโอ้แทบไม่เหลือใครเลยทีเดียวแล้วครับทหารนั้นหลบหนีกันไปหมดเลยครับเพราะว่ารู้ดีว่าจะต้องไปโดนจัดการโดยโจพวกฝ่ายโจโฉเนี่ยฮะลาโลกแบบไม่สมัครใจเป็นแน่แท้เตียวล่อไม่รู้จะทำอย่างไรแล้วครับมันแบบแง้วแงวแงวแงวครับท่านผู้ชมครับนึกภาพออกไหมครับมันแง้วแงวแงวแงวไม่มีใครเหลืออยู่เลยครับทัพโจโฉก็บุกเข้ามาครับเตียวล่อไม่รู้จะทำอย่างไรรีบถอยครับจะกลับเข้าค่ายนะฮะในเมืองปาตะวันออกก่อนแล้วครับปรากฏว่าพอไปถึงก็สั่งนะครับข้างบนเชิงเทินบอกว่าให้เปิดประตูเมืองข้าเตียวล่อเองจะเข้าไปแล้วขอเข้าไปก่อนปรากฏว่า คนที่อยู่บนเชิงเทินไม่ใช่ใครอื่นครับคือเอียวสงเอียวสงบอกว่าเตียวล่อเอ๋ยข้าไม่เปิดให้เจ้าหรอกเปิดก็แย่นะสินะฮะงงแล้วครับเพราะว่าเอียวสงนั้นกลายเป็นไส้ศึกนะให้กับโจโฉเป็นที่เรียบร้อยแล้วทัพโจโฉก็เคลื่อนพลมาปิดล้อมนะฮะทหารอันน้อยนิดรวมถึงเตียวล่อนะครับที่อยู่ทางด้านหน้าเมืองปาตะวันออกเป็นที่เรียบร้อยโจโฉก็บอกว่าเตียวล่อเอ๋ยข้าเห็นว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนดีไม่ยอมเผาเสบียงไม่ทำลายบ้านเมืองของชาวบ้านมาเป็นลูกน้องสวายพักเถิดเตียวล่อก็จนแต้มครับไม่รู้จะทำอย่างไรสุดท้ายครับก็ต้องยอมสวายพักต่อโจโฉวุยกงในที่สุดครับโจโฉก็ทำการแต่งตั้งครับให้เตียวล่อนั้นเป็นขุนพลนะอยู่ในพื้นที่แถบนั้นแหละครับทำงานให้กับฝ่ายของโจโฉแต่แน่นอนผมเชื่อว่าโจโฉนั้นก็คงจะมีการวางผู้คนนะที่จะมาคอยสอดส่องดูแลพฤติกรรมนะครับของคนที่เพิ่งสวามิภักดิ์อยู่เอียวสงก็เห็นว่าเตียวล่อนั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนพลไปแล้วตนเองนั้นแหมเอียวสงก็ทำหน้าที่ดูแลโจโฉเป็นอย่างดีเป็นไส้ศึกอย่างงามเลยทีเดียวแล้วครับก็ถามท่านโจโฉไม่มีอะไรมอบให้ข้าเตียวเอียวสงเชียวหรือโจโฉบอกมีนะสิเอามีก็ทหารจับตัวเอียวสงเอาไว้เอียวสงก็งงจับตัวทำไมโจโฉสั่งให้ไปทำการจัดการให้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจแล้วทำการประจานให้ประชาชนเห็นว่านี่คือคนทรยศแห่งแผ่นดินโอ้โห เอียวสงก็เรียบร้อยครับจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเกิดความอับอายต่อตนเองและวงตระกูลเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวแล้วครับ นี่แหละครับก็คือจุดจบของเอียวสงนกสองหัวหรืออาจจะสาม สี่ ห้าหัวเลยก็ได้นะครับเพราะว่าตอนแรกก็ไปช่วยเล่าปี่ตอนนี้ก็ไปช่วยโจโฉแล้วก็ตัวเองก็อยู่กับเตียวล่อแล้วสุดท้ายก็เป็นงูเห่าจัดการโอ้ยจนกระทั่งแล้วครับเตียวล่อนั้นจะต้องพลาดพลั้งอย่างพ่ายแพ้เสียเต็มที่เลยทีเดียวแล้วครับปรากฏว่าหลังจากที่โจโฉสามารถเข้ายึดตงชวน ดินแดนปาตะวันออกรวมถึงฮันตงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเรื่องราวเรื่องระบือไกลจริงๆครับท่านผู้ชมครับอิทธิพลของโจโฉนั้นได้แผ่ซ่านไปทางด้านตะวันตกนะทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือเป็นที่เรียบร้อย เรื่องราวนี้ต้องไปเข้าหูใครล่ะครับเข้าหูเล่าปี่เป็นแน่แท้ขงเบ้งเองก็จับตามองการเคลื่อนพลเคลื่อนทัพและการต่อสู้ระหว่างฝ่ายของโจโฉ กับเตียวล่อเจ้าเมืองฮันตงอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวแล้วครับแล้วมาบัดนี้โจโฉก็สามารถที่จะยึดครองเมืองฮันตงได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วยึดครองตงชวนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วยึดครองป่าตะวันออกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฝ่ายของเมืองง่อนะครับซึ่งอยู่ทางด้านตอนใต้นะครับตะวันออกเฉียงใต้อย่างซุนกวนก็รับทราบข่าวเช่นเดียวกันเรื่องราวมันเรื่องระบือไกลจริงๆครับกับอิทธิพลของโจโฉฝ่ายโจโฉนั้นก็ตั้งมั่นตั้งค่ายนะครับยังไม่ได้ยกทัพกลับสู่พระนครฮูโตซะทีเดียวแล้วครับก็พลันแล้วครับมีนายทหารฝ่ายอำนวยการชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือซูมาอี้ครับซูมาอี้เริ่มมีบทบาทนะครับตั้งแต่ในตอนนี้มากเลยทีเดียวครับซูมาอี้เรียนไปยังท่านโจโฉนะครับบอกว่าท่านวุยกงมาบัดนี้ โมเมนตัมแห่งชัยชนะได้เกิดขึ้นแล้วท่านโจโฉสามารถยึดดินแดนตงชวนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วควรจะทำการขยายผลในขณะนี้จิตใจของฝ่ายทหารของฝ่ายเล่าปี่นั้นครั่นคร้ามเป็นอย่างมากมายโมเมนตัมแห่งขวัญกำลังใจทหารฝ่ายเราก็มากมายเป็นยิ่งนักเห็นควรที่ท่านโจโฉนั้นจะกรีธาทัพบุกไปทำการยึดเมืองจกและดินแดนเสฉวนของเล่าปี่ได้เลยนี่คือจังหวะที่ดีนี่คือจังหวะที่ดีในขณะเดียวกันนะครับนายทหารอีกคนหนึ่งที่สำทับเรื่องนี้ไปกับโจโฉด้วยก็คือเล่าหัวที่เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของโจโฉอีกเช่นเดียวกันเล่าหัวนั้นเป็นนายทหารฝ่ายเสนาธิการที่มีความสามารถในการวางแผนการรบเป็นยิ่งนักมองเห็นการไกลมีวิสัยทัศน์ก็เลยเรียนไปยังท่านโจโฉบอกว่าเรียนท่านโจโฉจริงๆข้าเห็นด้วยกับสิ่งที่ซือมาอี้ได้กล่าวเอาไว้ที่ท่านโจโฉจะทำการกรีธาทัพบุกไปยึดดินแดนเสฉวนของเล่าปี่ให้สิ้นซากโจโฉเองนะครับจริงๆแล้วเขาก็มีหัวจิตหัวใจมีเลือดมีเนื้อเหมือนกันละครับการต่อสู้ที่ผ่านมามันไม่ใช่เรื่องที่มันง่ายเลยทีเดียวท่านผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับในการยกทัพจับศึกไปเนี่ยจะต้องสูญเสียงบประมาณจำนวนมหาศาลนะครับในการจัดทำเสบียงเลี้ยงทหารอีกทั้งขวัญกำลังใจทหารนะครับที่ทำการสู้รบแหมมาตอนนี้นะผมนึกถึงในสมัยของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชเลยทีเดียวแล้วครับท่านผู้ชมครับทำไมพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชจึงค่อยๆล่มสลายลงครับเนื่องจากการขยายอิทธิพลของท่านนั้นยิ่งใหญ่จริงๆแต่สุดท้ายทหารนะไม่เอาด้วยนะครับท่านขยายอิทธิพลไปไกลแผ่ไพศาลทหารเหน็ดเหนื่อยคิดถึงบ้านครับเขาอยากจะกลับบ้านอยากจะไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขบ้างเพราะว่าชัยชนะของสงครามนั้นคนที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้นำครับนะเพราะฉะนั้นโจโฉเองนะอาจจะไม่ได้รู้เรื่องนะครับของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแต่ว่าโจโฉก็บอกว่าทหารเหนื่อยล้าขวัญกำลังใจนั้นก็ค่อยๆลดน้อยถอยลงไปทหารก็คงจะมีความคิดถึงบ้านตัวของโจโฉเองก็คิดว่าคงจะเหนื่อยกันแล้วเราพักสักครู่ก่อนนะอย่าเพิ่งยกทัพไปเลยและถึงแม้ว่าซือมาอี้นะฮะกับเล่าหัวนั้นจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้แต่โจโฉก็สั่งให้ทำการพักทัพพักค่ายแล้วก็ถือว่าเป็นการประนีประนอมนะฮะไม่ยกทัพกลับฮูโตแต่ก็ไม่เข้าตีนะฮะดินแดนเสฉวนในบัดดลแต่แน่นอนครับท่านผู้ชมครับถ้าเราจะกล่าวถึงฝ่ายของเล่าปี่ที่มีขงเบ้งนั้นเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญเล่าปี่เองก็ยังไม่สามารถ set up พื้นที่นะฮะสร้างความมั่นคงความปลอดภัยอีกทั้งก็เพิ่งมาเป็นผู้ปกครองใหม่ๆนะครับประชาชนบางส่วนก็คงจะยังไม่เห็นดีเห็นงามกับสิ่งที่เล่าปี่เข้ามาเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งความขัดแย้งการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งความหวาดกลัวและการเปลี่ยนแปลงก็นำมาซึ่งความไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไป เล่าปี่ก็คุยกับขงเบ้งนะครับบอกว่ามาบัดนี้โจโฉสามารถที่จะยึดครองดินแดนตงชวนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสถานการณ์ไม่สู้ดีเลยท่านที่ปรึกษาขงเบ้งอาจารย์ขงเบ้งเนี่ยท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ ขงเบ้งได้ยินในสิ่งที่เล่าปี่ได้พูดก็เข้าใจถึงความกังวลนะครับของท่านเล่าปี่เป็นยิ่งนักครับขงเบ้งก็เลยบอกกับเล่าปี่ว่านายท่านเล่าปี่ท่านอย่าได้คิดกังวลใจไปเลยข้าได้ตรวจตราดูสถานการณ์โดยรอบมาโดยตลอดตามลำดับเวลาข้าคิดว่าข้ามีแผนการในใจที่จะทำอย่างไรต่อไปกับสิ่งนี้เล่าปี่ก็เลยถามว่าท่านขงเบ้งท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใดก่อนที่ผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าขงเบ้งนั้นเสนอแผนอะไรผมก็ต้องเรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้แหละครับว่าผมเชื่อฝ่ายของขงเบ้งนั้นก็คงจะเห็นสถานการณ์โดยรอบความยิ่งใหญ่ของกองทัพของโจโฉนั้นเทียบเท่าได้นะครับหรืออาจจะสูงกว่าเมื่อนำสรรพกำลังของฝ่ายเสฉวนของเล่าปี่และเมืองง่อนะครับฝ่ายของซุนกวนมารวมกันเสียอีกทางเดียวครับที่จะอยู่รอดได้ก็คือจะต้องทำให้ฝ่ายของโจโฉนั้นแตกกำลังออกไปเพื่อทำการตั้งมั่นตั้งรับทั้งสองทางแต่จะทำอย่างไรล่ะครับท่านผู้ชมครับลองนึกย้อนกลับไปดูนะครับเพราะว่ากวนอูนั้นก็ทะเลาะเบาะแว้งนะครับกับโลซกแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกับฝ่ายของเมืองง่ออย่างของซุนกวนมาโดยตลอดเลยทีเดียวแล้วครับจึงจำใจจำเป็นและจำยอมแล้วครับที่จะต้องสูญเสียบางส่วนให้กับเมืองง่อไปขงเบ้งนะได้พูดกับเล่าปี่ว่านายท่านเล่าปี่ข้าคิดว่าเราจะต้องยกสามหัวเมืองที่เคยกล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้ให้กับเมืองง่ออย่างแท้จริงเมื่อเรามอบไปแล้วเราจะทำการเจรจาต่อรองทำการยุแยงตะแคงรั่วให้เมืองง่อนั้นเข้าทำการเข้าตีดินแดนส่วนหนึ่งที่ฝ่ายโจโฉได้ไปทำการตั้งมั่นแล้วก็ข่มขวัญเมืองง่อมาโดยตลอดนั่นก็คือเมืองหับป๋าโจโฉนั้นทำการวางกำลังอยู่ที่เมืองหับป๋าเพื่อทำการข่มขวัญไม่ให้เมืองง่อนั้นบุกขึ้นมาแถมยังพร้อมที่จะทำการรุกรบเข้าไปรุกคืบดินแดนยึดดินแดนของฝ่ายเมืองง่อไปอีกดังนั้นเห็นควรว่าจะต้องส่งทูตสักคนหนึ่งเข้าไปทำการเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ฝ่ายของซุนกวนนั้นยอมที่จะกรีธาทัพบุกเข้าไปตีเมืองหับป๋าเมื่อเป็นเช่นนั้นฝ่ายของโจโฉนั้นก็คงจะพะวักพะวงไม่กล้าที่จะยกทัพเข้าตีเสฉวนในบัดดลจะต้องกรีธาทัพไปเพื่อสนับสนุนการรบที่เมืองหับป๋าที่อยู่ใกล้ๆกับชายแดนของเมืองง่อฝ่ายของซุนกวนนั่นเองเล่าปี่บอกว่าท่านอาจารย์ฮกหลงขงเบ้งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นยิ่งนักข้าคิดว่าแผนการของท่านขงเบ้งนั้นน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะสำเร็จผลเป็นอย่างแน่แท้แต่ว่าใครล่ะที่จะเหมาะสมที่จะไปเป็นทูตไปเจรจาเป็นคนที่มีวาทศิลป์พูดคุยจนกระทั่งซุนกวนนั้นเชื่อใจแล้วก็ยอมที่จะทำตามแผนของเราก็ปรากฏว่าครับมีนายทหารผู้หนึ่งครับเสนออาสาตัวยกมือมาเลยละครับเพราะว่าในการพูดคุยนั้นก็อยู่ในพื้นที่ห้องประชุมนายทหารผู้นั้นชื่อว่าอีเจียครับอีเจียก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ดูแลเล่าปี่มาตั้งแต่ในสมัยของเล่าเปียวเขาเป็นคนดีแล้วก็มีความรักและศรัทธาในตัวของเล่าปี่เป็นยิ่งนักอีเจียยกมือครับบอกว่าข้าอีเจียขออาสาไปทำการเจรจาเกลี้ยกล่อมให้ซุนกวนแห่ง เมืองง่อนั้นยอมทำตามแผนของท่านอาจารย์ขงเบ้งทำการกรีธาทัพบุกไปที่เมืองหับป๋าทำให้โจโฉนั้นพะวักพะวงและยังเป็นการถ่วงเวลาไม่ให้โจโฉกรีธาทัพบุกเข้ามาที่เมืองเสฉวนในบัดดลเล่าปี่เห็นในสิ่งที่อีเจียได้เสนอมาก็เห็นว่าแหมอีเจียเนี่ยก็เป็นคนที่มีหน่วยก้านที่ดีเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วแถมมีความกล้าหาญพร้อมที่จะทำงานนี้ซึ่งมีความอันตรายไปยิ่งนักถ้าผู้ชมลองนึกดูนะครับว่าตอนนี้ซุนกวนนั้นนะไม่พอใจอยู่แล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้กวนอูก็ตัดสินใจที่จะปฏิเสธไม่ให้สามเมืองกับซุนกวนเพราะฉะนั้นการที่จะส่งใครไปสักคนหนึ่งคนนั้นมีความเสี่ยงที่จะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจเป็นแน่แท้แต่ว่าอีเจี้ยยอมแล้วครับที่จะเสี่ยงถึงแม้จะเสี่ยงสูงแต่ก็ยอมแล้วครับไม่เล่าปี่จึงได้บอกอีเจี้ยว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันท่านอีเจี้ยข้าเห็นควรจะให้ท่านอีเจี้ยนั้นเดินทางไปทำการเจรจายกสามหัวเมืองของฝ่ายเกงจิ๋วนั้นให้กับซุนกวนไปที่เมืองเบาะเหลงได้ข่าวว่าตอนนี้ซุนกวนอยู่ที่เมืองเบาะเหลงแต่ก่อนจะไปถึงเมืองเบาะเหลงข้าอยากให้ท่านอีเจี้ยนั้นไปแวะที่เมืองเกงจิ๋วเสียก่อนไปทำการแจ้งข่าวให้กวนอูได้ทราบถึงแผนการของฝ่ายเราว่าจะทำเช่นนี้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรอีเจี้ยจึงรับคำรับคำท่านเล่าปี่รับปฏิบัติบัดเดี๋ยวนี้อีเจี้ยจึงรีบเดินทางไปที่เกงจิ๋วก่อนครับไปเล่าเรื่องราวต่างๆสถานการณ์ที่อยู่ณหน้างานของฝ่ายเสฉวนให้กวนอูเจ้าเมืองเกงจิ๋วได้ทราบกวนอูได้ทราบเสร็จปุ๊บอีเจี้ยก็รีบเดินทางไปที่เมืองเบาะเหลงซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ภายใต้เขตอิทธิพลของซุนกวนไปพบกับซุนกวนในบัดดลซุนกวนพอเห็นหน้าอีเจี้ยก็คงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นักละครับเพราะเป็นคนฝ่ายของเล่าปี่กลับไปกลับมาบอกจะคืนเมืองก็ไม่คืนนะมาก่อนหน้านี้กวนอูก็มาหึ่มหึ่มหึ่มนะไม่ยอมแล้วก็จนกระทั่งไปมีเรื่องมีราวกับฝ่ายของโลซกนะครับวุ่นวายกันไปเสียหมดซุนกวนก็ถามอีเจี้ยว่าเจ้ามาทำไมอีเจี้ยบอกว่าข้าเป็นทูตของฝ่ายนะท่านเล่าปี่มาทำการพูดคุยกับท่านซุนกวนมาบัดนี้ท่านเล่าปี่เห็นควรว่าได้เวลาอันเหมาะสมแล้วที่จะคืนสามหัวเมืองให้กับท่านซุนกวนสามหัวเมืองนั้นอยู่ภายใต้เขตอิทธิพลของเกงจิ๋วก็จะคืนให้ท่านซุนกวนจริงๆนะท่านเล่าปี่ก็มีความคิดที่อยากจะคืนทุกหัวเมืองรวมถึงเกงจิ๋วให้กับท่านซุนกวนแต่ว่าแหมติดอยู่ตรงนิดนึงตรงที่ว่าสถานการณ์ที่ฝ่ายของเสฉวนและเมืองในบริเวณรอบๆเนี่ยที่ต้องการจะไปยึดครองเนี่ยยังไม่เรียบร้อยแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยท่านกวนอูก็จะไม่มีเมืองอยู่ตอนนี้ก็เลยต้องให้อยู่เกงจิ๋วไปก่อนเอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สามารถปราบหัวเมืองทางด้านบนได้ราบคาบแล้วก็จะโยกย้ายนะทำการแต่งตั้งโยกย้ายท่านกวนอูนั้นไปประจำอยู่ที่นั่นไปทำการบังคับบัญชาทหารและเมืองอยู่ที่นั่นก็จะคืนเมืองทั้งหมดของเกงจิ๋วให้กับท่านซุนกวนแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะท่านซุนกวนนะมาบัดนี้โจโฉทำการยึดครองตงชวนดินแดนในบริเวณด้านตอนเหนือได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตอนแรกท่านเล่าปี่จะไปแต่งตั้งให้ท่านกวนอูไปอยู่ที่แถบนั้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสามารถเคลียร์พื้นที่ด้านบนได้ก็จะโยกย้ายท่านกวนอูไปไว้ที่นั่นแล้ววิธีการเดียวที่ทำได้ก็คือจะต้องทำให้โจโฉนั้นเกิดความระส่ำระสายอยากให้ท่านซุนกวนขอความอนุเคราะห์ด้วยยกกองทัพไปทำการเข้ายึดเมืองหับป๋าที่อยู่ทางด้านตอนใต้ของเขตอิทธิพลโจโฉซะโจโฉก็จะเคลื่อนพลออกมาเกิดความพะวักพะวงและถึงตอนนั้นฝ่ายเราก็จะสามารถที่จะโยกย้ายท่านกวนอูไปอยู่ทางด้านตอนเหนือแทนแล้วก็คืนเกงจิ๋ว ลำกุนและเมืองต่างๆที่อยู่ในเขตอิทธิพลของเกงจิ๋วให้กับท่านซุนกวนไปเลยซุนกวนได้ยินเช่นนี้ก็เข้าใจแล้วครับว่าตนเองนั้นก็จะถูก <laughs> ขงเบ้งนะครับแผนขงเบ้งเข้าแล้วแล้วครับขงเบ้งต้องการที่จะใช้ซุนกวนนั้นเป็นเครื่องมือทางการเมืองแล้วครับที่จะจัดการกับโจโฉให้อยู่หมัดแต่แหมมันเป็นข้อเสนอที่แม้ว่าซุนกวนจะรู้ว่าจะต้องเป็นเครื่องมือแต่มันก็แทบจะปฏิเสธไม่ได้เลยทีเดียวแล้วครับเพราะว่าความเย้ายวนนะฮะของแคว้นเกงจิ๋วที่ซุนกวนนั้นมีความใฝ่ฝันอยากจะได้มาครอบครองเสียเหลือเกินแล้วครับเป็นจุดยุทธศาสตร์จุดการค้าเศรษฐกิจที่ดียิ่งนักซุนกวนจึงได้พูดกับอีเจียซึ่งเป็นทูตนะฮะของฝ่ายเล่าปี่ว่าท่านอีเจียเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มันมีความสำคัญความอยู่ความเป็นความตายของบ้านเมืองข้าขอให้ท่านอีเจียนั้นไปทำการพักที่เรือนรับรองเสียก่อนนะครับมีเรือนรับรองให้ท่านอีเจียได้พักข้าขอคุยกับบรรดาลูกน้องที่ปรึกษาของข้าเสียก่อนแล้วจะแจ้งข่าวให้ท่านทราบอีเจียก็บอกรับทราบรับปฏิบัติรับคำท่านซุนกวนอีเจียก็ไปทำการพักนะครับในเกสต์เฮาส์นะฮะที่พักแล้วครับของผู้ที่มาเยี่ยมเยือนนะครับซุนกวนไม่รอช้าครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นอนไม่หลับแล้วล่ะครับทำการเรียกระดมบรรดาลูกน้องที่ปรึกษาต่างๆมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรกันดีละทีนี้นะสถานการณ์มันเป็นเช่นนี้ลูกน้องของซุนกวนก็ทำการคิดสระตะแล้วครับว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับสถานการณ์เช่นนี้ต้องมีความมีทั้งเสี่ยงแล้วก็มีโอกาสนะครับเรียกได้ว่าเป็น risk reward นะจะต้องมาทำการคิดวิเคราะห์กันนะฮะปรากฏว่า ที่ปรึกษาใหญ่นะครับของฝ่ายเมืองง่อนะครับอย่างเตียวเจียวก็ได้เรียนนะฮะไปยังท่านซุนกวนนายใหญ่แห่งเมืองง่อว่าท่านซุนกวนข้าเข้าใจความคิดของขงเบ้งที่ได้ส่งอีเจี้ยมาที่นี่ขงเบ้งมองว่าอยากจะใช้เราเป็นเครื่องมือที่จะทำให้โจโฉนั้นกรีธาทัพถอยออกมาจากดินแดนเสฉวนเพื่อมาพวักพวงกับเมืองหับป่าแต่ข้าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สมควรจะทำเราควรจะเห็นตามในสิ่งที่ขงเบ้งพูดเพราะเป็น win-win situation เป็นสถานการณ์ที่ชนะทั้งคู่ win-win ก็ให้รับไปซะในสิ่งที่อีเจี้ยถือหนังสือมาในสิ่งที่อีเจี้ยได้แจ้งข่าวมาซุนกวนก็ถามเตียวเจียวว่าแล้วไงต่อท่านเตียวเจียวข้าคิดว่าเราก็ส่งคนไปรับสามเมืองคืนเสียก่อนแล้วกรีธาทัพบุกไปยึดเมืองหับป๋าซึ่งจริงๆแล้วเมืองหับป๋าก็ถือได้ว่าเป็นดินแดนที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์เช่นเดียวกันทำเช่นนี้กำลังของโจโฉก็คงจะไม่เพียงพอเพราะว่าตอนนี้ก็แตกกระสานซ่านเซนไปหลายทิศหลายทางมีทั้งในเมืองฮูโตมีทั้งอยู่ด้านตอนเหนือและเมืองหับป๋าทำให้ความแข็งแกร่งของโจโฉนั้นถูกหารสามเลยทีเดียวซุนกวนก็บอกเอาว่าไปตามแผนของท่านเจียวเจียวท่านที่ปรึกษาใหญ่เตียวเจียวได้เลยซุนกวนก็รับฟังนะครับพูดคุยทำการประชุมสักพักหนึ่งก็ทำการสั่งการครับให้โลซกเดินทางไปรับสามหัวเมืองในดินแดนเกงจิ๋วคืนมาก่อนแล้วก็เรียกบรรดาลูกน้องนะครับขุนทัพขุนพลต่างๆเนี่ยนะฮะอย่างกำเหลงลิบองแล้วก็เล่งทองครับให้ทำการจัดเตรียมสภาพกำลังเตรียมตัวยกไปทำศึกที่หับป๋าท่านผู้ชมครับเรื่องราวกำลังเข้มข้นนะครับเรากำลังจะพูดถึงศึกที่หับป๋าซึ่งเป็นหนึ่งในศึกที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถของแม่ทัพทางฝ่ายของโจโฉ แล้วก็ทางฝ่ายของซุนกวนเลยทีเดียวแล้วครับเรื่องราวกำลังเข้มข้นท่านผู้ชมจะต้องติดตามรับชมกันต่อไปเนี่ยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ